ลงมานี่ลงมาแล้ว นี่ หาอยู่ตัวนี้นะ หาจับ เอาอีเมียจับ
เห็นบ่ ลงมาแล้วก็บิน
เมียวมันเด้ออืมฝอยฝอยลงมา เข้าตาละ งามเลยทุกคน ไต่เสียวๆอยู่ สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำตอนมืด มื้อนี้กาหลังจากเฮากินข้าวแลงแล้วก็เฮามาการทุกคน มาการแมงแข่งกับเมละน้อยแน่บ่ทันได้อาบน้ำ มาการก่อนมือเพื่อจึงอาบน้ำ ถ้าในการจึงเธอทุกคนตั้งแต่บือมาเงี้ยวก็ลืมป่งได้เพราะว่า มันนั่น เป็นฤดูฝนโหยแล้วทุกคนฝนโหยแล้วก็เบือไม้ป่งอาจจะมาการเบิ่งการกลมมาเงี้ยวอยู่ไห้ละน้อยนี่ มากับเมนี่ เมื่อคืนนี้เมน้อยมาก้านทุกคนเอ้ยได้พอกินแต่น้อยบ่ได้มานำไปกันอยู่หน้าเมื่อคืนนี้เมน้อยไปกับอีโพนี่
มันมีมะมันบ่เห็นมันบ่มี มันมีมะมันไม่แข็ง
อยู่แต่มาเงี้ยวบ่
อืมมันอยู่ตามมะ
ทุกคน นะขาวๆนั่นแหละ เดี๋ยวเมน้อยต่อย หน้าตอนนั้นก็เม หน้าหน้าอยู่เทิงหมกะ หืมอ้าวเออได้นะพุ่นตัวนั้นนี่คนได้แล้ว
อย่าอย่าบ่ายได้เอารีบเอา
ฮะ บ่ายก็ได้บ่ได้บ่ายแห้ง
ที่คิดว่าตัวปุ๊กตรงนี้เราเห็นใช่
เห็นดอนะ นะนะเราเห็นเลยนะนี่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  นี่ตัวนี้ อ่ะใส่ถุงยางนี่บ่
อืมอืม
เอาคองมานำอยู่
อ่ะซื้อของประมาณอันที่ซื้อคุย นี่ค่ะเบอร์ไม้ใช่ปะ ที่เด้อปึ๊กลงที่เด้อ
อยู่สูงอะไรทุกคนเลยนะผู้สองตัว โอ้
เออทำนี่
หน้าค้างก็นี่ค้างก็นี่หมดสองตัวนี่
เอาซะ
เมียวมันเด้ออืมฝอยฝอยลงมา เข้าตาละ โอ้ย เหี่ยวแข้งเข้าตาแล้วมันนะ เมื่อกี้นี่เหี่ยวชะตาเมละน้อยทุกคนเอ้ยอันตรายเลยมันแข้งนะ
เออ มันเหนียวเก่งเลยนะ
มันเหนียวเชื่อแล้วก็แสบฮ้อนทั้งแสบทั้งฮ้อนยันแต่โพกเหรอเลย
สับสับ สับที่
โพกแล้วทุกคนเอ้ยเนื้อเลยนะถือบนอ่อนเลยถือหน้าเลย อยู่หิมตาเลยทุกคนเฮาได้ตากับเฮาตานี่แสบตา ส่วนแม่น้อยมือแต่แม่น้อยเว้ายัง เจอกันอยู่ทุกคน แม่น้อยบ่มือ นะช่องตัวอยู่นี่ ลงมากินนี่ไปเฮอือปุกแล้วไปเฮ เดี๋ยวอะ
มันหกโพดเลย ที่แต่บ่ตรงแต่เบอร์ไม่
นี่ลงมาแล้วทุกคน
ปุ๊บไปเลยนะ
เฮบอกกินนี่นะเฮ อือปลุกลงมากินนี่นะ ฮะเฮอีลิแม่เอ้ย
บ่ได้เฮ็ดเนี่ย
ชิเด้อ
หรือว่าตัวตัวนั้นบ่
เออ บ่ละตัวนี้กินนี่อันนี้นะ
ตัวต่างหากนั้นบ่ เนี่ยตัวนั้น
ที่ตรงอย่าง ลงมาเลยนะหาบ่เห็นนะคนเลย
ปุ๊บเราเลยนะ
ดี ดีเห็นได้เห็นแล้ว อันนี้
เนี่ยมีจับมันไหม
นี่ แมงแคง อ่ะ นี่ตัวนี้มาค้างอยู่นี่ นี่ ค้างอยู่นี่ตัวนี้ เออ
ถือว่า
ต่ำตุ๊ดมาดีอยู่นี่
มันบินแค่ได้ไหวปะนี่ บินมันคือสีโคม
ยังอยู่ตัวนึงนะโดนนี่นะ ชิเดอว่าเห็นเมื่อกี้นี้นะแมบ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  นี่ลงมาแล้ว นี่
ใช่ไหม ขอ
นี่ลงมาอีกแล้ว หมดแล้วบอกวันนี้ เอาหน่อยโตลงมาให้หน่อยเก็บ นี่ตีนี่
เฮีย
ลงมาส่งตัวพร้อมกันที่นี่นะ อย่างนี้ปิดก้นไม่ใช่พระเจ้าได้เหี่ยวใช่ตายได้ ส่วนไม่ใช่ใหญ่เจ้าตากับมือ ตาแดงนะทุกคนเลยมันแข็งเหี่ยวเสือ
ไม่อยากเป็น
หวนทั้งแสบทั้งหวนเลยเหี่ยวมันแข็งนี่ก็เข้าไปเวอยู่
นี่เลยจ้ะ
ได้ได้ปกติเลย หืม หืม
นี่นะ
หืมเอ้านี่ลงแล้ว
แม่น แม่นโค ต่อยอะฮะ
นี่ชิเดอร์ตัวหนึ่งนะตกปอกลงกินนี่นะ
เจ๊ได้ลงเลย
พี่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 
เดี๋ยวอะไรเติบไปแล้ว
นี่เบิ่งดูทุกคน หัวละสิบปลายตูเนาะ
อืมว่านะ
ปีละเศร้า
อืมบอก
อืม ตัวนี้ก็น่าตกพร้อมกันสองตัวเพราะมันอยู่น้ำกันทุกคน มันอยู่น้ำกันสองตัว คอยจับ ขี้ยื้อเขานำอ่ะ
นะอย่าฝุ่นเอาแล้วบอกต่อยแล้ว
นี่ นี่นี่ นั่นสวดลง ถึงแล้วก็ แป๊กหนึ่ง ตรงนี้เลยคือว่าดีดีดี เออ
นี่ทีเลยติ่มระบบไป
ถ้ามันลงง่ายก็พอต่อยอยู่บางโตน้ำบุย จุบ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 ก็บ่ลง
อย่างตรงนี้แหละเดี๋ยวลงผมนะ
อืม นี่
ตัวเดียวบอกหรือตัวโต
ตัวเดียว บางโตเนาะหยาบเธอได้บ่ได้เยอะลงโตนะบางโตก็จุบใส่กระตูมันแล้วก็อู้ลงมานี่ลงมาแล้ว นี่ หาอยู่ตัวนี้ หาจับ นี่เอาอีเมียจับให้ค่ะ มาลงมาแล้ว
เห็นบ่
นี่นี่
น้องผมเจอ
ดีดีนี่ลงมาเองตัวนี้นะบ่ได้ต่อยกะ
น้องผมเจอพุ่ม
น่ะ ขาวแพ้เวอร์พี่น้อง
เห็นเลย ลงมาแล้วบินตาตาตา
เบิดแล้วบ่ น่ายังอยู่ปู้สูงปู้ยาวขนาดเลยทุกคนพี่
โอ้ย
น่ะมันแข็งนะสะดุสลาดอยู่ทุกคน ขาวมาบๆอยู่ โกกนี่กะ นี่ลงแล้ว อืม โอ้โห ลงมาคือคักตัวนี้
นี่เห็นเลย
นะตัวนี้ หึ ห้า ปุกเห็นบ่ ปุกดีได้แล้ว เอาค้างอยู่นี่
เห็นบ่
จะได้อื้อหรือคือว่า เฮ็ดแล้วบ่เห็น นี่เจอแล้ว
พวกลึกเดี๋ยวก่อนมันเอาห้ามบ่ตองเฮ้ย
อืมเห็นเลย อ่ะ คักอยู่เนาะ มานอยู่ได้ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พอได้อยู่ แม่นบ่ ปุกนี่แม่นอะดิ นี่ ขาวเพ้อเวอร์ มืดแล้วบ่ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือเดินแจ้งคักทุกคนนี่ เดินอันนั้น แหมคำนึงแล้วว่าแม่ แหมคำนึงทุกคนนะมื้อนี้นะ เดินแจ้งคักการแมงแข่งกลางเดินแจ้ง ย้ายกกแล้วกกนั้นมืดแล้วทุกคนเลยเอาส่งกกอยู่หันได้หลายแห้ง ได้หลายเติบ กกนี้บ่มีแมงแคงบ่เห็น มาคนนี้ไปเห็นแมงขนุนทุกคนนะแมงขนุนดำกินเบือมาโย่ Larnoy สิต่อยเบิ่งทุกคนมันสิตกบ่ นะ
หลายเนาะ หลายได้นะกู คันมันมืดเธอตกเนาะ
อืมอันนี้โดดแจ้งบ่ตกเนาะ
ลองก็ต่อกันดู
อืม มาวุ่นๆจ้ะทุกคนตกที่ก็ดำโตดำเลอ นะอืมเตะซอยๆอยู่พุ่น อืมทุกคน โอ้สมัยเพิ่ง ยังโคบลงลิ้นเถอะมันบินออกมามันก็บ่บินคือเก่าหน้าเตะซอยๆอยู่ อืม อ๋อโธ่สมัยเพิ่ง น่าเสียงมันน่ะ บ่ลงแม่เอ้ย ลงมากับดำเล็กดำน้อยทุกคนเลย แมงขนุนอันนี้นะคะคือกับแมงหูจี้ ขนุนดำขนุนโกมะเกือนะ เดี๋ยว
แดง
เดี๋ยวจะน้อยละน้อยสิพาไปต่อยขนุนโกมะเกือทุกคนพาในอ้อ
กูไม่กูไม่ย่อ
ขนุนโกมะเกือนะตัวเยอะกว่านี้กับตัวแดงเป็นสีแดง อ่ะ บ่ลงเตะอุ่นๆอยู่
อืม อืม อืมอืม
หาได้แต่หนึ่งกกนี่นะ
อืมขึ้นไปเนาะ
กกเยอะเติบ มันบ่มีมันแข้งกกนี่นะ คัดคอแล้วทุกคนเอ้ยเฮาแหงนตลอดดิแหงนตัวมันแข้งจนคัดคอ ก็ก็มาชมครบแย่ห้างมาชมกินนี่ โอ้ดอกไม้นี่ก็งามเลยทุกคนบานสลั่นอยู่
เดี๋ยวไม้ดง
อืมบ่จักซื้อจักดอกไปเลย แข่งเขาก็ได้ครบก็ เนี่ยไม่แข่งเขาก็ได้หลายเท่าใด ค่ะขี้ยื้อ
ส่งมาให้
คง ซึกโต้งค่ะ เดี๋ยวเมื่อเพื่อนน้อยจังสะเล่าโคตรอ๋อ เดี๋ยวเมื่อเพื่อนน้อยจังสะเล่าทุกคน สะเล่าอัน เบอร์มันออกมันปนเบอร์ไม่ได้มันบ่เห็นคักมันแข่งกะปะ เมื่อบัดนี้ แม่น้อยก็เจ็บตา <laughs> น้ำตาไหลกากๆทุกคนมันแข่งเยียวซื่อ อาสิมือได้บัดนี้เนี่ย ดึกเลย ได้หลายถือว่ามาดอยู่ซ้ำนี้นะ ได้หลายเติบ มาฮอดเฮิรนแล้วก็ Larnoy ไปอาบน้ำทุกคนเอ้ยสักอาบน้ำแล้ว นี่สิมาให้ทุกคนเบิ่งแมงแคงเฮา นี่ ขอเอาก่อน ได้หลายตึบ ก็เบิ่งมันเหี่ยวจนมาก อืมเหนียวมันนะนะทุกคน เบอร์มันเหี่ยวนี่จะเป็นแบบนี้
อ้อ เมื่อบ่ตู้เอามาเนี่ยนะป้าไว้น่ะ
อืมคิวสลิดสลิด นี่ หลายอยู่แล้วทุกคนเลย มันโลชนลีเฮาบ่ตอง มันอยู่ จนจะซับมันละน้อยก้านกับแม่น้อยสูงยามฝนบ่เลย ช่วงนั้นมีไม่แข้งอ่อนแน่อันนี้มีแต่ไม่แข้งแก่แต่ไม่แข้งมีปีทั้งหมด งามเลยทุกคน ไต่เสียวๆอยู่ ที่เราจะขังไว้ข้างทางอย่างให้ทุกคนเลย มัด อืมไปดูไปดูนิ้วมัน จนเป๊ะ
มันแดงตัวตัวนั้นมันแดง เออตัวนี้มันบ่มัน
เอาโปรจิ อ่ะเนาะทุกคน วันนี้หน่อยก็สิเฮาไปนอนละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย